ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่ง กับบัณฑิตของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีทุกท่าน ผลงานของท่านเป็นสิ่งที่ท่านควรจะมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง เป็นผลสำเร็จ ที่มาจากตัวท่านเอง โดยได้รับความเกื้อหนุนจากบุคคลรอบตัวของท่าน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือครูบาอาจารย์นะครับ ตัวมหาวิทยาลัยที่ได้ประสิทธิ์ประสาทความรู้และความชำนาญในการทำงานต่างๆของท่าน จนกระทั่งได้รับความสำเร็จในวันนี้ ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านนะครับ ท่านก็ได้ผ่านการบ่มเพาะมีความเป็นเอกลักษณ์ของพระจอมเกล้าธนบุรีจนสำเร็จในวันนี้นะครับ เมื่อท่านจบออกไปแล้วก็ไปทำงานตามสาขาอาชีพที่ท่านเลือกหวังว่านอกจากประกอบอาชีพอย่างสุจริตช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆแล้วตาม กำลังที่ท่านมีก็หวังว่าควรจะคำนึงถึงความยั่งยืนไม่ว่าจะทำสิ่งใดความยั่งยืนนี้จะสำคัญมากนะครับในโลกอนาคตไม่ว่าจะเป็นการใช้ทรัพยากรดูแลสิ่งแวดล้อมมันจะมีผลกระทบกับเราในระยะยาวเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีโอกาสควรจะแสดงบทบาทแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถที่ได้รับการบ่มเพาะมาสร้างความยั่งยืนให้กับโลก
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตของมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันสำเร็จอีกก้าวหนึ่งของชีวิตท่าน และจริงๆแล้วจะเป็นจุดเริ่มต้นของการก้าวต่อไปนะสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็มีความหมายมากกว่าสิ่งที่ท่านกำลังประสบอยู่วันนี้นะครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่าการที่ท่านจะประสบความสำเร็จครั้งต่อไปได้เนี่ยท่านจะต้องทำให้ตัวเองมีความสามารถนะครับในการปรับตัวเองหรือที่เรียกว่ามี adaptability เพื่อให้สามารถที่จะจัดการได้ทั้งกับวิชางานนะแล้วก็วิชาชีวิต ซึ่งในวิชางานและวิชาชีวิตเนี่ยมันก็คือการที่ท่านจะต้องสามารถจัดการกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของความรู้ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมของการทำงานนะครับ ซึ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ท่านต้องรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ และสามารถใช้ความสามารถในการปรับตัวเนี่ยปรับตัวเองให้สามารถที่จะทำงานในสิ่งเหล่านี้ จัดการกับสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยตัวท่านเอง ซึ่งแน่นอนครับในการจัดการกับสิ่งเหล่านี้มันมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านจะต้องมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ รับรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ต้องไม่ย่อท้อต่อการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ซึ่งเป็นหัวใจที่สำคัญมาก และท่านก็ต้องไม่ย่อท้อต่อสิ่งเหล่านี้ ผมเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากนะครับว่าบัณฑิตของมจธ.ทุกท่านเนี่ยได้ถูกเตรียมตัวมาดีแล้วนะครับ และก็มีความสามารถที่เพียงพอในการดำเนินการสิ่งเหล่านี้จนประสบความสำเร็จแน่นอน อย่างไรก็ตามนะครับนะ ท่านต้องระลึกไว้เสมอนะครับว่ามจธ.นั้นเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของท่าน เราเป็นครอบครัวของท่าน เมื่อใดก็ตามที่ท่านมีสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คิดว่าต้องการความช่วยเหลือ ท่านสามารถกลับมาพูดคุยกับเรา เรายินดีและพร้อมจะพูดคุยกับพวกท่านเสมอนะครับ อีกครั้งนะครับ ผมขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตมจธ.ทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีทุกคนครับ พวกเราเข้าสู่โลกแห่งการทำงาน ซึ่งเป็นที่ที่พวกเราจะต้องเรียนรู้เช่นเดียวกันนะครับ แต่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง จากการเรียนรู้ที่มีอยู่ในห้องเรียน การเรียนรู้ผ่านกระบวนการสอนของอาจารย์ จากวันนี้ไปครับ พวกเราเห็นอย่างชัดเจนว่าความท้าทายอยู่ข้างหน้า และโอกาสก็อยู่ข้างหน้าไม่แพ้กัน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราทุกคนจะได้นำเอาความรู้ที่ได้สั่งสมประสบการณ์ที่ได้บ่มเพาะ ตลอดจนทักษะต่างๆ ที่ได้เก็บเกี่ยวจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ไปสร้างความก้าวหน้า ไปสร้างคุณค่าที่มีความหมายในการที่จะขับเคลื่อนตนเอง เพื่อครอบครัว เพื่อเศรษฐกิจและสังคมไทยต่อไป ขอแสดงความยินดีครับ
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตมจธ.ทุกคนนะครับ พวกเราเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจมากกับความมุ่งมั่น ความพยายาม และความเป็น มีจิตสำนึกจิตวิญญาณของนักสู้นักปฏิบัติที่มหาวิทยาลัยเนี่ยคอยปลูกฝังไว้ให้พวกเรานะครับ บัณฑิตมจธ.เนี่ยถือว่าเป็นของขวัญที่ล้ำค่านะครับของสังคม เพราะว่าพวกเราเนี่ยมีทั้งความรู้ความสามารถที่จะช่วยสังคมได้ และที่สำคัญก็คือเรายังมีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคม มีความพร้อม ในการที่จะปรับตัวในการ รองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกด้วย การสำเร็จการศึกษาเนี่ยไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นจุดเริ่มต้นต่างหากในการที่บัณฑิตมจธ.เนี่ยจะใช้ความรู้ความสามารถในการที่จะสร้างประโยชน์ แล้วก็พัฒนาชุมชน สังคม ประเทศ รวมไปถึงระดับโลกเลย ผมขอเป็นกำลังใจให้กับบัณฑิตมจธ.ทุกคนครับ
สวัสดีครับ I'd like to congratulate all of you here, the graduates of KMUTT. As we are preparing you to enter the world of professional life, your career, or further studies, I'm sure that KMUTT has prepared you well over the last few years for these new challenges. I'd like to wish you well in all your future endeavors. And please remember also that you will be representing KMUTT in your workplace with your new colleagues, and I'm sure you will do very well in representing KMUTT as ambassadors. So once again, I'd like to offer you my congratulations, and we hope to see you around again in the future in whatever capacity. Thank you.
Congratulations to all graduates. Your years of dedication, curiosity, and hard work have brought you to this moment.
As you step into the world beyond the university, take with you not just knowledge, but the courage to ask questions, the heart to serve others, and the drive to keep growing. We are so proud of you. Now go make a difference. So dear graduates, today it's more than a celebration. It's a call to action. As global citizens, you carry not just a degree, but a responsibility to contribute with empathy, think beyond borders, and act with integrity. Whether in the workplace or further studies, let your knowledge serve a greater good. Stay curious, stay courageous, and lead with a global mind and a compassionate heart. The world needs you. Step into it with purpose.
After many years in school, your hard work, sleepless nights, and dedication have paid off. You deserve all the recognition and applause. I believe this moment is not only the end of your undergrad journey, but it is the beginning of your exciting new journey ahead. Keep believing in yourself, keep in touch, and know that all the instructors of the school will always be here for you as you achieve your new heights. I look forward to seeing all the great things you will be achieve in the future. Well done.
ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับบัณฑิตที่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีในปีนี้นะครับทุกคนก็เป็นความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัย คนที่จบจากมจธ.ไปเนี่ยเรารู้ว่าเราจะมีทั้งความเก่งในเรื่องของเชิงวิชาการ แล้วก็เชิงควบคู่ไปกับการเก่งในเชิงปฏิบัติ บัณฑิตของเราเนี่ยควรที่จะสามารถจะแก้ไขปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเชิงเทคนิค งานทางเทคโนโลยีต่างๆ หรือแม้แต่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆ ได้ อย่างมีศักยภาพนะครับ ซึ่งตัวนี้มันคือสิ่งที่เราเนี่ยทำได้ดีแล้วก็แตกต่างจากที่อื่นๆ โดยที่แต่เราต้องอย่าลืมนะครับว่าสิ่งสำคัญในการที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะครับคือเราจะต้องรู้จักการเรียนรู้ตลอดชีวิต ปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีต่างๆมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าเราหยุดอยู่กับที่เราเอาเฉพาะสิ่งที่เราเรียนรู้มาเนี่ยไปใช้ในการทำงาน โดยที่ไม่มีการขวนขวายทำงานต่อๆไป หรือเรียนรู้ต่อๆไปเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะตามทันเทคโนโลยีต่างๆได้ แล้วก็อีกอย่างคือถ้าเกิดว่าใครที่ประสบความสำเร็จไปแล้วเนี่ยนะครับก็อยากจะให้เราคิดถึงการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมนะครับแล้วก็รู้จักการ pay it forward ในการที่จะตอบแทน สิ่งต่างๆกลับสู่สังคมต่อไปครับก็ผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำงานนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ก้าวผ่านจุดสำคัญอันหนึงของชีวิตไปแล้วครับส่วนที่เราเรียนในมหาลัยเป็นประสบการณ์ที่เราอาจจะหาได้ยากหรือหลายๆคนอาจจะกลับมาใหม่นะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็ ก้าวผ่านจุดนี้เพื่อไปทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตถัดๆไปครับสำหรับบางมดครับผมคิดว่าเราให้สิ่งต่างๆมากมายนะครับไม่ใช่แค่เพียงความรู้แต่เป็นเรื่องแนวคิดเรื่อง mindset ที่เราจะเอาไปใช้ชีวิตในสังคมต่อจากนี้ไป อาจจะขอฝากไว้ 4 ตัวครับ SILK สิ่งแรกที่ได้คือ S ครับ Social Responsibility ความมีความรับผิดชอบต่อสังคม อันที่ 2 คือ I ครับ Integrity หรือว่าความซื่อสัตย์ L ครับ L คือ Lifelong Learning แล้วก็ K คือ Knowledge เพราะฉะนั้นทั้ง 4 อันนี้ครับอยากให้ทุกๆคนคิดไว้เสมอว่านอกจากเรามีความรู้ เราจะต้องเอาไปเป็นคนดีของสังคม เอาไปช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวเราเราทำให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วสุดท้าย lifelong learning ขาดไม่ได้ครับ ปัจจุบันความรู้เปลี่ยนไปทุกวันครับ มีความท้าทายใหม่ๆ มากมาย เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ขอแสดงความยินดีอีกรอบครับ
พวกเราทุกคนนะเป็นนักเทคโนโลยีนะครับสิ่งสำคัญคือเราต้องร่วมสร้างสังคมของเรานะครับ สังคมของเราต้องเป็นสังคมที่รู้จักจะเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์กับคนในชุมชนของเรา นะครับ เราคงไม่ใช่นักเทคโนโลยีที่เพียงทำได้ แต่เราต้องเป็นนักเทคโนโลยีที่ทำได้และทำเพื่อคนของเราครับ ทำงานอย่างมีเป้า ไปให้ถึงเป้า ไปไม่ได้ ก็พยายามทำแล้วเดี๋ยวมันจะได้ครับ เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมโลกนะครับ โลกมีวิวัฒนาการ โลกมีการปรับเปลี่ยน เราก็ต้องปรับเปลี่ยนครับ อยากมีงานทำอยากเป็นคนส่วนหนึ่งที่สำคัญของโลกใบนี้ เราต้องปรับเปลี่ยนไปตามสิ่งที่โลกใบนี้มันหมุนเวียนไปครับ ปรับไปเลยครับ ยิ่งปรับเรายิ่งเก่ง ยิ่งเก่งเรายิ่งมีคุณค่า เรายิ่งมีคุณค่า เรายิ่งเป็นคนสำคัญของโลกใบนี้ครับ ยินดีด้วยครับ 4 ปีที่เรียนมาคุณทำได้แล้วนะครับ อาจจะมีอีก 2 ปีเพิ่ม อาจจะมีอีก 5 ปีเพิ่ม ความสำคัญคือวันนี้เราทำได้แล้ว ดีใจกับวันนี้ก่อนครับ